สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการล่าท้าหนีครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจกัน ซ่อมไฟหนึ่งเครื่อง เปิดกล่องหนึ่งกล่อง อ้าว ใกล้กันเลย แล้วก็แอบในตู้หนึ่งครั้งนะครับ ดูซิว่าจะทำได้ไหม ไปชมกันเลยกลัว เพื่อนไปไหนหมดไม่รู้ครับ พอดีเลย ดีมาก ดีมาก อย่าซ่อมผิดนะ เอาดีๆนะ อ้าว อ้าว วงแตกเลยครับ วงแตก วงแตกครับ เอ้ย ยังไง ไปแล้ว ไปแล้ว หาของก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปช่วยซ่อม อะไรแวบๆตรงนู้น ตรงรถไถ มีอะไรไม่รู้ ไฟฉายแก้ว เอ้า น้องนี่ พี่ครับ พี่ครับ โอ้ยวงแตกเลย จะมาไหม ไม่มา ซ่อมต่อ เพื่อนโดนไล่อยู่ เอาเร็ว เอาสักเครื่องนึง อีกแล้วเหรอ เอ็งอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ย ใจเย็นสิ เอา อีกแล้ว พากูซวยไปด้วยเลย โอ้ย พี่น้อง ตรงนู้นซ่อมเสร็จ เฮ้ย อ้าว โชคดีเจอเครื่องปั่น ปั่นซะเลย ยังไงไม่รู้ ขอปั่นก่อนละกัน เอ้ย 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 เธอคือสิ่งที่ทำให้ใจเต้นแรง ตรงไหนอ่ะ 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 อะไรอ่ะ เออ วินวอล์กเหรอ พยาบาลเว้ย พยาบาลเว้ย พยาบาล โอ้ย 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 น่ากลัวนะเนี่ย ทำไมไม่บิงเอาล่ะ คุณพยาบาล โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเพื่อนวิ่งผ่านหลังไปวะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยอ้าวอ้าว พากูซวยปะเนี่ย เฮ้ยมันมาวะ แล้วเพื่อนไปไหนแล้วล่ะ ไอคนตะเกียไอคนตะเกีย คือแบบจะช่วยฮิวอ่ะเฮ้ยไปไหนแล้ว เอ้ยยังอยู่อีกเหรอ ไม่รู้ละซ่อมต่อ เอาเพื่อนล้ม โดนเข้าซะแล้วเอา เฮ้ยแกล้งซ่อมพลาดแกล้งซ่อมพลาดให้มันตามมา แขวนยังอ๋อดิ้นหลุด อ๋อทิ้งเหรอ แขวนแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวไปช่วย แกล้งซ่อมพลาดดีกว่ามั้ง ยังไงล่ะครับเนี่ย ยังไงล่ะครับเนี่ยจะช่วยเพื่อนได้ไหม อ๋อยืนเฝ้าอยู่เหรอ ยืนเฝ้าอยู่เหรอ ชี้หายแล้ว โอ้ยไม่ทันไปแล้วไปแล้วไปตรงๆเออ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  โอ้ยขอโทษนะเพื่อนเราช่วยไม่ได้ ประตูเปิดแย้วเดี๋ยวซ่อมมันนี้ก่อน เดี๋ยวเอาคะแนนก่อน จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว นิดเดียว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  อุ้ยอุ้ย นั่นไงนั่นเอาอย่าขวางกูสิชิบหาย ฮะไม่เห็นกูเหรอเห็นปะวะ เฮ้ยไม่เห็นวะเฮ้ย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  ยังไงยังไง ยังไง เฝ้าหน้าประตูโอ้ยเพื่อนโดนวะ มันจะหนีไหม มันจะหนีไหม โอ้ยเกือบไป เฝ้าเลยเหรอ เออยังไงล่ะครับ ใครมาวะใครมาวะ ใครมาวะใครมาวะเฮ้ยมันเห็นกูแล้ววะ เห็นกูแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยวิ่งดิทำไมไม่วิ่งอะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วยโอ้โห จะอยู่แล้วจะอยู่แล้วจะถึงอยู่แล้วจะถึงอยู่แล้วกูมัวเล่นอะไรเนี่ย กูมัวเล่นอะไรอยู่ชิบหาย ดิ้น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 หนีไปเลยไม่ต้องห่วง ดิ้นดิ้นดิ้น เฮ้ยดิ้นหลุดว่ะโอเค เร็ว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  เดี๋ยวนะประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่นี่ ประตูอยู่ไหนประตูอยู่นี่ เฝ้าเหรอ เฝ้าหน้าประตูเหรอ เฝ้าหน้าประตูเหรอ เฮ้ยมันเฝ้าว่ะ เฮ้ยมันเฝ้าว่ะ เฝ้าอยู่ว่ะยังไงดีอ่ะ ไงดีอ่ะ เดี๋ยวนะเราไปก่อน เดี๋ยวนะ ไปยังไปยัง ไปยังไปยังไปยังเดี๋ยวนะ ไปแล้ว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 แววว้าวว้าย รอดโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยรอดรอดรอด